Possibly it's wrong, but you should try to be self-confident and strong, exceptionally free. There's no reason for love prison, just, just enjoy. Oh, there's no reason for love prison, just, just enjoy. Boy.
เริ่มต้นกับใบหน้าของเราฮะ ก็หน้าสดน่ากลัวไหม ฉีดน้ำแร่นิดนึงฮะ เพื่อเป็นการให้ผิวพร้อมที่จะแต่งหน้านะจ๊ะ หลังจากนั้นพี่ก็ใช้รองพื้นฮะ วันนี้เน้นการปกปิดนิดนึงนะฮะ เพื่อผิวที่เนียนกริบอยู่ทนอยู่นานนะ แต่งไปเล่นสงกรานต์ก็ยังอยู่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ไอเทมเด็ดของเราได้แก่ตัวนี้เลย นั่นคือ Lip Sixtory นะฮะ กับคอนเซปต์ที่เขามาแบบว่าเฮ้ยอลังมากคือ to be queen วันนี้พี่เลือกใช้นะฮะ เบอร์ สามสิบสาม สี Classy นะฮะ เป็นสีที่เขามีคอนเซปต์ว่าเป็น queen ที่มีความอ่อนโยน แต่ยังคงความสง่างามในแบบของคุณ ในแบบของพี่ก็อย่างนี้แหละค่ะ แล้วพี่เอามาทาแก้มนิดนึงนะฮะ เพื่อแบบว่าความระเรื่อเป็นธรรมชาติอยู่ทนอยู่นาน หลังจากนั้นฮะเราเซตด้วยแป้งฝุ่นนิดนึงนะฮะ เพื่อเป็นการให้หน้าของเราเนี่ยมันไม่ไหลไม่ย้อยเนาะ เดี๋ยวจะเมาท์มอยเรื่องลิปนิดนึง คือลิปนางเนี่ย มันดีตรงที่ว่าลิปนางเนี่ยคือไม่แห้งเกิน สีทาแล้วก็เนียน และที่สำคัญคือกลบสีปากมิดมาก เดี๋ยวตอนทาปากจะเมาท์มอยอีกทีนึง อันนี้เราก็มาสู่ช่วงการ contour จมูกของเรานะฮะให้โด่ง และก็เขียนคิ้วนะฮะ ด้วยแบบฝุ่นเนาะ ก็จะได้ความที่แบบดู soft ๆดูเบาๆ เน้นความคิ้วที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ออกจากตรงๆนิดนึงทำให้หน้าของเราดูไม่ดุ และกลับมาใช้ Sixtory อีกทีนะฮะ เบอร์เดิมเลย ใช้จุดๆๆบริเวณตานะฮะ ใช้ทาตาได้ด้วย ตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อ matte เนาะ มันก็สามารถทาตาได้ ไม่ทำให้เป็นคราบ แล้วสีตาก็จะอยู่ทนทั้งวัน เห็นไหมลงออกมาเป็นแบบนี้ทั้งบนและล่างนะจ๊ะ แล้วพี่ก็ใช้ glitter นิดนึงนะฮะ ลงช่วงบริเวณกลางตานะ หัวตาด้านล่างเป็น dolly eye และนิดนึงเพิ่มกิมมิคลูกเล่นนะฮะ ช่วงบริเวณหางตาของเรา หลังจากนั้นใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลครับ ค่อยๆกรีดเลย ง่ายมา ลิปแท่งเดียวทำได้ทุกอย่าง แล้วคือจะบอกว่า คือมันมีโปรอยู่นะตอนเนี้ย คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกเนี่ย มันลดราคาจากแท่งละสี่ร้อยห้าสิบ เหลือสามร้อยสิบห้าบาท ก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ร้าน eveandboy นะฮะ หรือว่าทาง Line at sixtory cosmetics นะ หรือว่าทาง online shop เดี๋ยวพี่ทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะจ๊ะ อันนี้พี่ก็ติดขนตาเลยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หยิบลิปอันเดิมเบอร์สามสิบสามมานะ วิธีทาปากให้จูบูฮะ คาบ cotton bud เอาไว้ แล้วก็ทาด้านใน หลังจากนั้นเม้ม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 แล้วใช้ cotton bud เกลี่ยๆขอบๆนิดนึง จะทำให้ปากดูเบลอ แล้วก็ดูสวยแบบเกาหลีเวอร์ และนี่ฮะก็เป็นลุค queen สำหรับพี่นะ บอกเลยว่าลิปแท่งเดียวสามารถให้พี่ create ลุคออกมาได้ ถ้าเกิดใครสนใจสำหรับลิป sixtory tobequeen นะฮะ ก็ลองซื้อมาดูแล้วกัน แล้วก็ลองแต่งในลุค queen ของแบบตัวเองแล้วดูว่า queen แบบเรามันเป็นยังไงนะจ๊ะ